วันนี้เราก็อยู่กันในช่อง ดี ที DOT TOUCH กับเกม Pokemon Inclement นะครับ ต่อจาก part ก่อนที่เราโดนตบจนกลับมาเมืองนี้ถึงสองครั้งสองครา <laughs> ภาคนี้ยากมาก ผมรู้สึกว่าเทรนเนอร์มันจะเลเวลสูงตามโปเกมอนตัวต้นของเรานะ ถ้าผมแบบคาดการไม่ผิด โปเกมอนป่าอย่างเลเวลหกสิบ หกสิบเนี่ยสูงกว่าโปเกมอนในปาร์ตี้เราอีกนะ ตอนนี้ผมเอาตัวหลัก ตัวหลักที่เราชอบใช้ในแต่ก่อนนะ เลเวลเจ็ดสิบเจ็ดนะ ดูคาร์ดิโอเราเข้ามาในตีละ ผมจะลองทดสอบบท บทที่ผมพูดไปว่ามันจริงหรือเปล่า อันนี้เป็นการคาดการณ์นะ ผมรู้สึกว่าเทรนเนอร์ เทรนเนอร์ข้างทางเนี่ย คล้ายๆยิมลีดเดอร์แล้วทุกคนตอนเนี้ย คือถ้าโปเกมอนเราตัวไหนอะเลเวลสูงสุด มันก็จะสูงตามเรานะ มันก็จะทำให้เราเล่นค่อนข้างยากเลย เหมือนกับว่าสู้คนกับบ้านคนสู้คนกับบ้านคนเลยนะ แต่ว่ามีอย่างเดียวที่เราได้เปรียบจากเทรนเนอร์ข้างทางนะ ก็คือเทรนเนอร์ข้างทางอ่ะจะใช้โปเกมอนแบบไม่ full นะ แบบว่าไม่เต็มหกตัวนะ แต่ว่าถ้าเป็นยิมลีดเดอร์เนี่ยหกตัวเต็มนะทุกคน ซึ่งมันจะตึงมากเวลาเราปะทะยิมลีดเดอร์ โอเค ผมจะรีบเดินทางกันไปเลยนะทุกคน แล้วเราก็ลืม save จุดอีกแล้วเมื่อกี้ หรือว่าผมกลับไป save จุดก่อนดี ไม่ได้สิ เราต้องมั่นใจว่าเราจะไม่โดนตบอีกรอบ <laughs> เราจะไม่สู้กับมันแล้ว เก่งเกิน อืม ไอเทมค่อนข้างเยอะนะ เดี๋ยวผมขอหา repel สักครู่หนึ่งครับ Repel อยู่ไหนเนี่ย หมดแล้วเหรอ โอ้ max repel ต้องสามสิบ หมดกระบาแล้วจอร์ด เราจะหลบเท่าที่เราหลบไหวนะ จะพยายามไม่สู้ เพราะว่าสู้แล้วมันตึงนะ พูดถึงท่า fly ด้วย fly นี่คือการบิน เอ้ย ตรงเนี้ยมันจะมีคนดัก เราชิดซ้ายอย่างนี้ได้ไหม โอ้โห ยังไงก็ต้องสู้อ่ะทุกคนดูแล้วหลบไม่ได้ เอ้ย หลบได้ เราแพ้คนนี้นะครั้งก่อน แต่รอบนี้เราจะไม่สู้ <laughs> ไม่ไหวตึง ขอหลบให้ได้มากที่สุดแล้วกัน เอ้ย นี่เราเห็น ไม่ได้อ้ำเราหรอก คนนี้ไม่น่าจะหลบได้นะ เฮ้ย หลบได้ มีนินจาด้วย นินจาแอบอยู่ <laughs> ไม่ได้แอมหรอก แก๊งอควา เราคงไปไม่ได้สินะ ใช่แล้ว เราต้องเข้าไปในนี้ ในนี้ไม่ต้องฉีดแล้ว มาสู้กัน หูโปเกมอนเจ็ดสิบห้า นี่มันน่าจะสูงตามไอ้นี่นะ น่าจะสูงตามโปเกมอนตัวหลักเราอะ แบบสูงตามตัวที่สูงสุดของเราอะ โหเอาควา ยังไงเราก็ไม่สามารถใช้ฮิวใช้ฮิวอะไรได้อยู่แล้วนะ โอเค ขอตีก่อน โอเค ออกไว้ก็ เอื้อ ขอตีออกอีกที โอ้โห มันไม่ร่วง ขอสวิสได้ไหมเอ้ย สวิตไปเราก็ฟื้น เอช พี ไม่ได้อยู่ดีอะ ตีไปเลย โอ้ตีมิดอะ เราตีมิดเราก็ต้องรับชะตากรรมไป ตีไม่ได้ ไซคิกใช้ไม่ได้ เซิร์ฟใช้ไม่ได้ ให้ใช้ท่าเดิม ท่าเดิมใช้ไม่ได้อะเด้ ฮ่าจำใจ มา อือหือ นี่เป็นไซตามะปะเนี่ย หมัดเดียวจอด โอเค เรียบร้อยจอด ขอเตียงก่อน ยังดีที่มีเตียงอยู่ใกล้ๆ มา มัดเครื่องควาย โอ้โห มัดเครื่องควายเราเบามาก ผมว่าเราต้องเอาลูคาดิโอไปเก็บแล้วล่ะ รู้สึกว่าเลเวลฝั่งตรงข้ามจะสูงตามนะ แต่ตัวอื่นเรามันสูงไม่ทันน่ะ หลักๆของเรามันเฉลี่ยอยู่ที่หกสิบเองอะหกสิบห้า หกสิบเจ็ด อะไรแบบนี้ โอเค ดีนะที่ยังมีเตียงอยู่ใกล้ๆ เราสามารถไปฮิวได้ตลอด เคว้งเคว้ง อย่าให้เราได้หิน Mega บันติลาสมานะ รู้เรื่อง เดี๋ยวรู้เรื่อง โอเค เรียบร้อย โอ้ย ตึง ภาคนี้อะไรมันจะตึงขนาดนี้ ลูคาดิโอ นายต้องออกไปจากตี้ เพราะว่านายแข็งแกร่งเกินไป นายจะทำให้เรา โดน โดนหนักไปด้วย มา เอาตี้เดิม ตี้เดิมเราข้อดีคือเลเวลมันสูสีกันนะ หกหกหกเจ็ด อะไรประมาณนี้นะ คือมันไม่ทิ้งกันอะเลเวล เจอแกเอาควา เอาสายฟ้านำ มา สายฟ้าเรานี่ติด Mega อยู่นะ มา double battle ใช่ไหม มา สู้กัน สี่ตัว โอเค ยังดี ไม่เยอะเท่าไหร่ Mega ก่อนเลย แล้วก็ Thunder Thunder ใส่เจ้านกนะ และให้อีกตัวหนึ่ง อุ้ย ท่านี้มันโดนสองตัวเหรอ โอเค แจ๋วเลย เซอร์ไนท์เราสามารถโจมตีได้สองตัวเลยนะ อืม เซอร์ไนท์ติดพิษ โอ้โห ถ้ามาสองตัวนี้ มา โอ้ย Protect เหรอ ตีไป โอ้ยไม่ร่วงเหรอ เราร่วงก่อนแล้วแม่งดูด เอช พี คืนรัวๆเลย โจมตีตัวเดิมแล้วก็ ใช้เมล็ดกระฝากด้วย ดึง เอช พี คืนมาบ้างนะ ไวชัก เอื้อ เมื่อกี้ผมไปกดตีผิดด้วย ทำให้เราเสียการโจมตีฟรีไปหนึ่งครั้ง ไม่ร่วง แต่ยังมีกำลังกระฝาก Thunder Wave ไปอีกทีนึง แล้วก็ Hydro Pump Hydro Pump ใช้ไม่ได้ บังคับให้ใช้ท่าเดิม อ้าย ตึงไหม แต่ถ้าทุกคนสังเกตเลเวลของฝั่งตรงข้ามจะลดลงมานะ เหมือนมันลดตามโปเกมอนที่เลเวลสูงที่สุดของปาร์ตี้เรานะ มันจะลดมาเหลือแบบ เลเวลใกล้ๆเราละ อย่างกับสู้ยิมเลยนะเนี่ย เลเวลเนี่ย Stone Edge แล้วก็ ทาต่อยไป เรียบร้อย โอเค ต้องกลับไปฮิวก่อน <laughs> สู้ทีฮิวทีทุกคน ต้องขอประทานอภัยเด้อ เหลืออีกกี่คน มาสู้ให้หมดเลย เราต้องปราบปรามพวกคนชั่ว Mega ไปเลยจ้า ติดชา ฟุบร่วง โอ้ย มันตีเราแรงนี่ โดนไปทีเดียวร่วง อือหือ อีกทีเดียวอย่าตีเรา เอื้อ ติดพิษ เซอร์ไนท์ โอเค ขี้เกียจวิ่งกลับแล้วอ่ะ แม่แต่เราก็ต้องวิ่งกลับ จะได้ไม่เปลืองไอเทม โอเค ช่วย มา คนสุดท้ายแล้ว หัวหน้าของมันแล้วมา ตึงมาก ว่าเราเป็นเด็กน้อย โอ้โห หกตัว ไม่ได้เซฟไว้ด้วย ตึงๆ อย่างนี้ Mega หกตัวเลยนะทุกคน ถ้าไฟไปก็ได้ โอ้โห ล่วงก่อน ไม่คิดว่าจะใช้เยอะขนาดนี้ เออ ภาคนี้นี่เล่นยากจริงทุกคน อ่ะ กว่าจะร่วง น่าจะแพ้นะดูจากเชิงแล้ว เราเลือกตัวลงตัวแรกผิด เลเวลมันสูงมากอะทุกคน อือหือดูตีเราตัวละที กลับมานี่อีกแล้ว ไอ้บ้าเอ้ย <laughs> เดินไปตั้งไกล โอเคตัดภาพมาเลยทุกคน ผมก็ไปเก็บเลเวลให้กับโปเกมอนมาแล้ว ให้มันเฉลี่ยเท่าๆกันนะ ตอนนี้ทุกตัวก็จะอยู่ที่ หกสิบแปด แล้วก็โปเกมอนตัวนี้ของเรานะครับ ตัวนี้ผมได้ใส่ท่า Overheat เข้าไปให้อีกท่าหนึ่งนะ เป็นท่าโปเกมอนประเภทไฟ มาเราจะขอ rematch นะ เราโดนตบไปแล้วนะ ไม่คิดว่าจะเจอคนที่เก่งระดับยิมลีดเดอร์ อยู่ข้างทางอะไรแบบนี้นะ นี่ก็เป็นหัวกะทิของแก๊งอควา Stone Edge ใส่ไปนะ ถ้าเขาออกเร็วกว่านะ แต่ว่าเขาล่วงไปแล้ว ผมจะไม่เปลี่ยนโปเกมอนนะทุกคน เปลี่ยนไปแล้วก็เหมือนให้ลงมาโดนตีฟรีอ่ะ เป็นตัวนี้นะ เซอร์ไนท์ ท่าพลังจิต โอเค ล่วง ตอนนี้เหมือนผัดกันตีคนละทีนะ เจอ Mega Spear นะ โอ้โห ทุกคนทีเดียวร่วง ตีกันคนละทีจริงๆ มา Mega ต้องเจอ Mega นะ แล้วก็ Overheat เลย ถ้าประเภทไฟนะ โอเค Mega ก็ร่วงในทีเดียวได้นะ ตัวนี้ ตัวนี้เราไม่ต้องเปลี่ยนหรืออะไรเลย มาสายฟ้าไปเลย ก่อนร่วงเราก็ทำให้มัน เอช พี เหลืองได้นะ มันแพ้ประเภทแล้วนะเมื่อกี้ ตัวนี้เอาเป็นท่า ท่าต่อยไปแล้วกันนะ แรงสุดของเราละ ร่วงไป แต่เราก็เจ็บนะ ส่วนตัวนี้เอาเป็นท่านี้นะ อืม ท่าต่อยแล้วกัน มาโกดัก ตีแรงอยู่นะ โอเคเรียบร้อย ตัวสุดท้ายแล้วทุกคน ใช้ท่าเดิมเลย ตีแรงนะ โอเคเรียบร้อย โกดักเราเก็บสองเลยนะเนี่ย เอ็ม วี พี ไปรอบนี้ ชนะแล้วนะ หัวกะทิของแก๊งอควา ระดับบอส ระดับบอส หัวหน้านะ โดนเราไปสิ แต่คาดไม่ถึงเลยว่าจะเจอแบบอะไรแบบนี้นะ ได้โปเกมอนแคทฟอร์มมา โปเกมอนตัวนี้จะเปลี่ยนฟอร์มได้ตามสภาพอากาศนะ อยู่ใน พี ซี Box หนึ่ง ภาคนี้นี่เราควรแบบเก็บเลเวลให้มันเฉลี่ยเท่าๆกันนะ เราจะได้ไม่เสียเปรียบ ฮิวกันก่อน โอเค ไป เดินทางต่อ ตึงๆเลย อย่างกับสู้ยิมเลยนะ ความเก่งเมื่อกี้ แล้วก็ใช้หกตัวด้วย ภาคนี้มันใช้กระเป๋าไม่ได้ด้วย ระหว่างการต่อสู้ เล่นยากนะภาคนี้ <laughs> เจอคู่แข่งอีกแล้วทุกคน ผมลืมไปว่าเราต้องเจอคู่แข่งตรงนี้แล้วต้องสู้ มันเจอตลอดอยู่แล้วนะตรงเนี้ย ผมลืม โอ้ย มาอะไรตอนนี้เนี่ย เอ่อ Stone Edge ไป มันตีมิด โอเค ร่วงในทีเดียว เมื่อกี้ดวงเราดีนะ มันตีมิด โอเค มันติดพิษ ว่าแต่มันติดได้ไงวะ <laughs> มันติดพิษได้ไงเนี่ย เออ ตัวไหนดี ไม่รู้มันใช้โปเกมอนอะไรบ้างนะเนี่ย โอเค ร่วงอยู่ โอ้โห ตัวนี้เราแพ้ทางทุกคน ไม่ทันได้ตีเลย แต่ว่าท่าที่มันตีอ่ะเป็นท่าที่เสีย เอช พี ด้วยนะ อันนี้ยังดีนะ ตอนเราร่วงแล้วมันติดชา ต่อยไปเลย โอเค ติดชาตีไม่ออกนะ สมน้ำหน้ามัน เฮ้ย มันมีมิมิคิวด้วยเหรอ โปเกมอนตัวนี้เราต้องทำให้มันคอหักก่อนนะ ท่ากายภาพใช้กับมันไม่ได้ด้วย เราต้องใช้ท่าที่ไม่ใช่กายภาพ ต้องทำให้คอหักด้วย มา เจอ Mega เราหน่อย เกือบร่วงโปเกมอน Mega เรา โอ้ย มันเปลี่ยนมิมิคิวหนี เอ่อ ตัวไหนดี ตัวนี้แล้วกัน น้ำเจอน้ำ พอมันเปลี่ยนร่างนี่มันจะไม่ใช่น้ำอย่างเดียวแล้วสิ Mega ด้วยนะ อื้อหือ ร่วงไปแล้ว โปเกมอนเรา ต่อยดิ โอเค เรียบร้อย เลเวลเจ็ดสิบด้วย อีกตัวนึงก็เลเวลขึ้น มาเจอกันมิมิคิว ห้ามใช้กายภาพนะ Strength สามารถใช้ได้นะทุกคน ใช้กับมิมิคิวได้ โอเค ร่วงไป สมน้ำหน้ามันมันตีไม่ออกสองทีนะเมื่อกี้ ตัวสุดท้ายแล้ว ตัวสุดท้ายแล้ว อืม ตัวนี้สายฟ้าแฮะ แมลงสายฟ้า โอ้โห ติดชาเลย เปลี่ยนตัวลงมา อื้อหือ ร่วง ไม่ทันได้ตีเลยอะ ฮาริยามะ นายคือความหวังหมู่บ้านรอบนี้ โอ้ย เราตีแรงอยู่ มันก็แรง เราก็แรง โอเคทุกคน มันตีเราไม่ร่วงนะ เอช พี เราเหลือเก้า โอ้โห เหลือเก้า แต่เรามีดวงมากเลยนะ เมื่อกี้มันตีเราไม่เข้า เอ้ย ตีเราไม่ร่วง เหลือเก้าอ่ะ เราเลยสวนมันได้นะ เก่งอย่างเดียวไม่พอนะ ต้องมีดวงด้วย อันนี้เป็นสวอต เอ้ย เช่าสกอต สวอตนี่มันเป็นท่าออกกำลังกาย โอ้ ซีรีส์นี้เล่นยากจริงทุกคน ต้องมีดวงด้วยอ่ะ ขอให้ฝ่ายตรงข้ามตีมิดบ่อยๆอะไรแบบนี้นะ หรือไม่ก็ตีแบบท่าที่ไม่แรงนะ ท่าที่เราไม่ตายในทีเดียว ภาคนี้รู้สึกว่าตีกันตายทีเดียวบ่อยมากเลย ถ้าเจอไอเทมฟูคัสแซนนี่ผมต้องซื้อเก็บไว้เยอะๆละ ไม่รู้จะมีขายหรือเปล่าเนี่ย ตึงนะ มันก็จะเป็นไอเทมที่ช่วย ช่วยให้เราไม่ตายในทีเดียวนะ จะเหลือ เอช พี อยู่หนึ่งนะ เจอเทรนเนอร์ข้างทาง โอเคล่วงไป ท่านี้ ตีไม่ออกเลยอะสักท่าหนึ่ง ดูดิทุกคน เทรนเนอร์ข้างทางยังโปเกมอนเลเวลหกสิบเจ็ดเลยอะ มาเจอ Mega แล้วหน่อย โอเคล่วงไป โอ้ย โอ้โหโดนดักอีกแล้ว ตัวนี้จิตช้าอยู่ อ๋อล่วงไปละ มา Mega แล้วกัน ตัวนี้ต้องเจอประเภทไฟนะ เฮ้ย ต้องเจอท่าประเภทไฟ โอเคล่วง เหมือนเดิม โอ้โห ตีไม่เข้าเลย โดนพิษด้วย โอ้ล่วงไปแล้ว ตบ Mega เราล่วงอย่างง่าย <laughs> Mega เราล่วงง่าย นี่เจอโกดักแล้วหน่อย part นี้ให้โกดักเป็น เอ็ม วี พี เลยนะ เฮ้ย แต่ก็เมื่อกี้ตอนเจอกับเจ้าคู่แข่งนี้ก็ต้องเป็นฮาริยามะแล้วนะ ตึงอ่ะ ถือว่าตึงมากอ่ะ ภาคนี้เป็นภาคที่ตึงค่อนข้างมากนะ เล่นยาก เฮ้ย ทุกคน ขนาดเทรนเนอร์ข้างทางลูกกระจอกอะไรอย่างนี้ก็เก่งแล้วนะ ไม่ต้องเป็นยิมลีดเดอร์เลย โอเคครับทุกคน part นี้ผมก็จะขอพักไว้แต่เพียงเท่านี้นะ ไว้เรามาลุยยิมกันใน part หน้านะ ไม่รู้ว่าจะตึงขนาดไหน โอ้โห แต่ที่สำคัญภาคนี้เล่นยากมาก ยังไงก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่ง subscribe นะทุกคน เป็นกำลังใจให้ผมในการพิชิตภาคนี้ด้วย ไปก่อนแล้วทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีครับ